ถือกลุ่มสกรรมแล้วเด้อบาทที่นี่ น้ำตาลขึ้นแล้วครับ น้ำตาลขึ้นจัดการน้ำมีละบาทนี่ ให้ก้มมากำมา
อากาศดีค่ะมื้อนี้อากาศดีมีเลยข่อยสิไปบ้าน ข่อยก็สิพาไปเลาะเด้อค่ะ สิพาไปเลาะหากิน เรื่องอะไรเพชรจะกลับบ้าน บ่ใส่หมวกกันน็อกบ่ต้องห่วงเด้อค่ะ เพราะว่าข่อยลืมค่ะ ลืมที่ทำงานค่ะ ปั่นมาได้สักพักจังค่อยฮู้ โอ้ my god ลืมใส่หมวกกันน็อกค่ะบ่เป็นหยังค่ะ ตามจริงต้องว่าปั่นในถนนใหญ่บ่ปั่นแล้วค่ะ ย่านรถเหยียบกะโหลกแตกแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าเพชรสิพาไปเลาะแถวใด ในที่สุดเราก็เจอแล้ว นี่ดาว TikTok แห่งออสโล มีเสียงคนไทยด้วยนะคะ Hello everybody Hello everybody
เออ
pool party นางแบบ เอ็ม วี คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อไอ้ เพชรอะไรนะเพชรอะไรวันนั้นนะพา
เพชรสวัสด เพชรสวัสดีเดียนชื่อเพชรกัญญาค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
งั้นชื่อแม่พระอะไรอุมาเทวี
อุมาเทวีแล้วคุณล่ะคะ
มีไรเอดเป็ด
วิไลเห็นเป็นโอเค
นึกว่ามีไหลเย็ดเป็ด
ส่วนคนไม่มีเงินนะคะ กู้ได้ทางนี้ค่ะป๋าเราค่ะป๋ามาเอง ส่วนนางเอก เอ็มวี
Nei, ikke tro på meg, kanskje du glemte ingen.
ตก
Fikk du, eller?
งามขนาดเออ ตอนนี้ตอนนี้ได้ X แล้วนะคะ นี่คือนางเอก เอ็ม วี ของเราดาว TikTok and ดาวติ้งตองกำลังตีกันนะคะ โอ้ ด้านซ้ายด้านขวา แอนนน <laughs> มาค่ะ ถึงเวลากินแล้วค่ะ ไปกิน นี่คือน้ำผลไม้ไฮเวย์ organic organic saft julebordsaft saft ภาษานอร์ หาโมงแล้วนะก่อน ก็อิ่มกันหมดแล้วแสดงว่าอิ่มแล้วค่ะเหลือแต่ข่อยนอนเอ็ดเป็ดอาดปาดโอ้บ่แมนข่อยยังอยู่อูดปูดอาดปาดโอ้ยข่อยยังหิวก่อนหล่องอยู่เด้อล่ะค่ะ โอ้มีธุรกิจนำแถวเนาะ เขาพากันนับเลขกันค่ะว่าเป็นหยังเฮาก็ไปหาของกินแต่ละเฮาบ่ได้สนใจไผ โอ้ยอีเฒ่าก็กินนมมากินอันก๋วยเตี๋ยวกับป่าค่ะ เรากินคนเดียวค่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาอิ่มกันหมดแล้ว มาเบิงค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ เราก็จะต้มของไผนี่เหลือไว้นี่ เทื่อนเด้อ เราก็จะเปิดนะคะ มีน้ำตกนะคะนี่น้ำตกแม่นบอกเอ้ยไม่ใช่นี่ดำๆนั่นคืออะไร น้ำตกหมูค่ะ มีน้ำใสน้ำอีก โอ้ยหยิบก่อนอันนึง นี่คือน้ำใส น้ำใสนะคะ อืม จับเนื้อร้ายค่ะ น้ำตกเส้น เล็กป้ารบกวนช้อนขอช้อนนะเอาตัวนี้แหละ มาค่ะ กินค่ะ แบตหมดหรือเปล่า กินโซ่แล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวแบบบ่ค่อยหิวเลยค่ะ เลิกงานมากินอะไรมันก็ลง เบิ้งให้ซ้ำให้ซ้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ โชว์ว่ากินลงหรือไม่ลงนะ โอ้ย สัตว์ขนาดอากาศร้อนๆพี่น้องคะ อะไรมดจะรวยแล้วปะ
อเล็กเบิร์ดกะละมังหนึ่งเลย
กะมั่งก็แบบอืม ร้านคอยได้นั่งเบิ่ง ปลาไม่กินจริงเหรอ กินแต่หมูนะ
โอ้ยกินอิ่มแล้วพี่น้องคะได้เวลาไปอาบแดดตามที่คำเชิญป๊าดหน้าข่อยมันแหล่ปานนี้เลยบ่ค่ะ แดดร้อนหลาย อิ่มกันยังอิ่มกันยังอิ่มกันยังนี่อิ่มแล้วนี่ ได้กินแล้วบ่นี่ อิ่มเรียบร้อยแล้วบ่
แม่ไม่
อ๋อแม่มันอิ่มบ่ นี่เจ้าของบ้านค่ะเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านอยู่
สองตีนเออ
สวย โอ้โหค่ะ
เอ อ
เอาใครอยากได้ตังค์มาเอากับป๋า ใครอยากได้เงิน ส่วนเราไม่ต้องห่วง เอากระสินอนอาบแดดเนี่ย
นอนดู YouTube อยู่ สาวอีสาน คนไทยในต่างแดน
แต่คนไทยในต่างแดนบ่ค่ะ
เอาคนไทยในนอร์เวย์
อย่าลืม คนไทยในนอร์เวย์จำช่องก็บ่ได้ค่ะ เจ้าของช่องก็จำช่องเจ้าของบ่ได้คือกันเด้อค่ะ
เออ
เป็นเรื่องธรรมดา เอาไปผู้ใดสิลงน้ำปะผู้ปาร์ตี้ปีนี้คือเหงาหงอยแต่
อยู่มีว่าเดือนหน้าหรือเปล่าเนี่ยแหละ
เอาเอาบ่แม่นผู้ปาร์ตี้บ่มีแต่ข้างบ้านเด้อค่ะผู้ปาร์ตี้เราจะไปส่องข้างบ้านกัน ข้างบ้านเขาก็เล่นน้ำผู้ปาร์ตี้คือกันค่ะ เด็กน้อยเต็มอึคือค่ะ ประประตูนั่นก็เปิดไว้เด้อค่ะให้เด็กเด็กน้อยแล่นเข้าแล่นออกค่ะ
แต่เขาบอกว่าอาทิตย์นี้อากาศร้อนนะ
บ่หยัง ร้อนแล้วเนาะร้อนยี่สิบกว่าองศา เบิ่งแต่หน้าข่อยก็แล้วกันค่ะ
<laughs>
ร้อนไม่ร้อนเบิ่งหน้าข่อยเป็นอาวุธอ้อ
นอนอาบแดดคักหลาย
โอ้ นอนเอาแห้งนอนเอาแห้งค่ะ ง่วงแห้งอันวังหันเบรกรับไปครึ่งชั่วโมงค่ะ อยู่ที่ทำงานถือกล่มสกรรมแล้วเด้อบาทที่นี่ น้ำตาลขึ้นแล้วครับ น้ำตาลขึ้นจัดการหน้าหมีละบาดนี้
ว้า
ให้กลมมากำมา
ตาเอ๋ ให้กำแม่นว่าสั่น ให้อุ้ง
ตาสีโตนแต่ว่าให้กำมา
ให้อุ้ง้
โอ ยบ่ได้กินไอติมดอกเด้อตัวนั้น
ให้อุ้ง ให้กำแม่น
เขาเขาเขาเอิ้นพวกข่อยว่ากันคนแก่ว่าซั่นจัดการมันเลยหมีจัดการมันเลย
เบ๊มากำแม่น
นั่นละ
ตายแล้วไปบ่
มาเอิ้นผู้เฒ่าได้จั่งใด
เบ๊มากำแม่น
ไม่รู้ บ่ฮู้ซะแล้วว่ามันสิโดนสิโดนสิโดน เออ สเนียนละดูอา อืม นาย ว่าแม่ไม้ละคันนี้กิสมากแก โอ้แดตีนมาให้สวยลูกไผวะนี่ โอ้ ไปเยี่ยมไปได้ Det er iskold. กินได้จังไดวะ เย็นจนเสียวเขียวราชกุ มีการตองอยู่แถว อิ่มแล้วบ่ทั้งบุญทั้งอาบทั้งกินบ่ทันอิ่ม นอนอาบแดดเด้อพี่น้องคะ แดดมันมาเราต้องอาบเนาะ
แมน
ชีวิตมาดามเราต้องอาบแดดพุ่นน่ะโอ้เย็นเด้อน้ำ ไอติมเฮียใส่ค่ะพี่น้องค่ะพากันไปไสล่ะสองคนน่ะ
ฮะ
จะทิ้งเพื่อนไปแล้วเหรอน่ะ มีคนนี้ว่าโอ้ยน้ำแข็ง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 
อาดา
เราเราจะเจอกันเมื่อชาติต้องการฮาดาบายบาย
เบสเซียน
นี่ล่ะความสุขของมันเฮาค่ะ อาหารกับความเสียงหัวเราะเนาะค่ะ จะมีสุขเสมอเมื่อเฮาเจอกันค่ะ ได้กินอาหารไทยสวรรค์ของสาวไทยในนอร์เวย์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าเพชรสิพาไปเลาะแถวใด สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ